โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับผม ArmStar Dark นะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการไม่เชิงแนะนำดีกว่า ต้องบอกว่าผมต้องการที่จะถอดหินออกจากอดอกไม้ดูดเลือดนะ คือว่าจะไม่ใช้แล้วไง ก็จะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นนะ แต่ปัญหาคือผมไม่มีหินถอด <laughs> ความจริง craft ได้แหละ แต่มันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำ trick หินถอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อยก็คืออย่างแรกเราต้องมีกิลอ่าคำถามคือทำไมเราต้องมีกิล เพราะว่าเราต้องใช้อ่า point ของกิลเนี่ยครับผมที่สะสมเนี่ยอ่าแลกกับร้านค้าที่เข้าไปทางกิลครับผม โอเค ก็ร้านค้าทางกิลก็คืออ่าสมมุติ กดมาที่หน้าอันนี้นะกิลใช่ไหมแล้วเราก็นี่ครับ Guild Home แล้วก็กดไปเลยครับผม มันมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเซตไปที่ไหนนะครับผม คืออันเนี้ยมันสามารถเซตได้ทุกที่ครับผมที่เป็นอ่าร้านเหล้าเนาะก็จะมีหลายที่แต่ถ้าเป็น original ก็จะเป็นอ่าร้านเหล้าโลโกโคนะครับผม แต่อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ผมเซตไปตามนี้ครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟให้ด้วยนะครับผม โอเคมา ทีนี้ <coughs> ไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ครับผม นี่ครับผมหินถอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจริงซื้อได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นเข้ามาครั้งแรกอ่ะ มันจะไม่มี point ครับ คืออันดับแรกเรารับ quest ครับผม นี่ครับ quest guild ครับ รับมา โอเค พอรับมาแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูที่ quest อันนี้ไม่ขึ้น แล้วก็มาดูที่ quest guild ครับ quest guild ก็จะมีตามนี้ มันจะ random สามอันคือ random หมดเลยนะครับผมนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้อะไรนะครับ ถ้ายิ่งทำบ่อยๆอ่ะ ไออันข้างล่างอ่ะ มันจะไม่ใช่ login สามสิบ นาที มันจะกลายเป็นไปลงดัน ซึ่งลงดันเดี๋ยวก็ เดี๋ยวข้างหน้าแล้วกันนะ ที่ว่าผมจะมาทำ ถ้าอยากจะทำนะ ดูก่อน โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ คืออ่า quest แรกก็คือใช้ skill สิบ ครั้ง อันนี้คือตี monster ธาตุดิน ห้าสิบ ตัว ตัวไหนก็ได้ครับผม หาง่ายๆครับผม ส่วนนี้ login สามสิบ นาที โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปทำ quest ก่อน แล้วก็กลับมาใหม่แล้วกันนะครับผม
One hour later.
โอเคนะครับผม ทีนี้ก็ quest ผมทำหมดแล้วเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ใช้ skill สิบ ครั้ง โอเค ฆ่า monster ธาตุดินสี่ห้าสิบตัว login สามสิบ นาที ไอ้นานสุดก็ login นั่นแหละ แม่งนานชิบเป่งเลย โอเค ทีนี้เราก็กลับไปที่อ่า Guild Home นะครับผม แล้วทีนี้เราก็ไปส่ง quest กันนะครับผมนะ เออ ลืมบอก ก็ quest เนี้ยมันมันจะมีบอกด้านหลังเลยว่าเราจะได้กี่ point อันแรกได้สิบ อันที่สองได้ยี่สิบ และอันสุดท้ายได้สามสิบ point และอันสุดท้ายมันได้เยอะอยู่แล้วไง รวมๆกันแล้วก็ ที่เราจะได้ก็คือ หกสิบ point ก็ทำ quest สักประมาณสองวันนะถึงจะได้ มันทำติดต่อกันไม่ได้นะครับผมนะ มันจะมี cooldown อยู่ ให้รอเวลา reset ครับผม ก็น่าจะเป็นอ่า reset เสร็จประมาณตอนที่เรารับล่าสุด รับตอนไหนก็หลังจากนั้นห่างจากนั้นนิดหน่อยครับผม โอเค ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง อ่า guild shop นะครับผม guild shop มันมีของขายเยอะแยะนะครับผมเลือกเอาครับผม <laughs> โอเค ทีนี้ก็ที่ผมต้องการก็คือหินถอดครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมไม่เสี่ยงอะไรกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไอหินถอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสแตก แปดสิบ โอกาสถอดติด ยี่สิบ เชื่อไหมล่ะ แม่ง ถอดแม่งไม่เคยติด ถอดในนี้ไม่ได้ต้องถอดข้างนอกนะครับ ไป โอเค มา ทีนี้ก็เริ่มถอดครับผม โต๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดติดอยู่แล้วไม่ต้องไปหวังอะไรเนาะ ชึบ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดไงวะ ลืม อ๋อนี่ไง โอเค เรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแนะนำนะครับผม อันนี้ในเซิร์ฟ อี เอ็น ทำได้อยู่แล้ว Japan น่าจะทำได้แต่เซิร์ฟไทยผมไม่รู้นะครับผมนะ ผมไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรเลยครับผม ความจริงมันก็มีอัปเดตมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งมาสนอกสนใจในช่วงหลังๆเนี่ยเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ผมลาไปก่อนนะครับผม See you again next time. Goodbye ครับผม